วันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เสียงน่าจะเข้าไมค์อยู่เพราะว่ามีไมค์ตัวนี้แหละ เดี๋ยวจะไป อบต.นะเพราะว่าที่อบต.เขาจัดงานกีฬาไงแข่งฟุตบอล จะไปกับเพื่อนเพื่อนก็มารับเพราะว่า ผมไม่มีรถเดินทางไปหรอก จะไปพร้อมเพื่อนเลย ก็ไปชมบรรยากาศนะครับว่า เขามีอะไรบ้าง น่าจะมี เป็นหมู่บ้านนะ แต่ละหมู่บ้านก็ส่งตัวแทนมาเป็นทีมเป็นทีม เตะแข่งกัน ก็มีหลายรุ่นอะทั้งรุ่น เยาวชน รุ่น อะไรเขาเรียกอะไร พ่อบ้านแม่บ้านอะไรแบบเนี้ย ก็ มาเตะมาแข่งขันกันเป็นกีฬา น่าจะกีฬา ต้านภัยยาเสพติดหรือว่าไม่ก็กีฬาวันแม่เนี่ยแหละ ที่เขาจะจัดแบบ ทุกเสาร์อาทิตย์อะ จัดทุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง เดือนหน้า ก็อีกไม่กี่วันเนี่ยแหละก็วันที่12หรือเปล่า12เดือนหน้าก็จะเป็นแบบ รอบชิง ก็อันนี้ก็เป็นรอบคัดเลือกก่อน สายแบบคัดเลือกแบ่งสายแบ่งทีมเอามาเตะกัน ผมก็จะไป ดูกับเพื่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะมารับไป เพื่อนมารับแล้ว ไอ้เหี้ยหมา เอากำลังต่อไป กินข้าวแล้วบ่
เขาเที่ยงเขาโพส
เอากินพวกนี้
ที่สนามเลย
มี เอ้ยอยากกินฟรี แล้วเราก็มาถึงอบต.นาประคำนะครับสถานที่ที่เขา จัดกีฬากัน นี่ผมก็มากับเพื่อนเพื่อนมารับ ไอ้ฟิล์มทักทายกล้องดิเพื่อน
สวัสดีครับ
<laughs>
นี่เราแชมป์โลกครับ
เขาเรียกว่า <coughs> มั่วบ้านงานครับ <laughs> ตามจริงผมก็ไม่ค่อยมาหรอกไองานพวกเนี้ย แต่เพื่อนผมชวนไงผมก็เลยมา ถ้ามาคนเดียวผมก็คงไม่มาหรอก คนมันเยอะเนาะ หลายหมู่บ้านเลยมารวมกันที่นี่ ทั้งวัยรุ่นและผู้ใหญ่
อีกครั้งหนึ่ง
ของฟุตบอลเลยครับมีฟุตบอลสำรองเลยข้างหลัง เบอร์47ของดำเนินสดยังเก็บได้อยู่ เบอร์27เอายังได้ มองหาเพื่อนจ่ายไม่ตรง23 23เพื่อนจ่ายตัดมาไม่มีใครยังติดตัว6 ดำเนินสดดำหดใช่ไหมยังติดจำเรือ79 เจ้ามีเบอร์79 เจ้าออสเบอร์10 เจ้าออสเบอร์ 10มองหาเจ้ามีลองสับมาไม่ตรง
ถือว่า อากาศร้อนเหมือนกันนะ เนี่ย หรือว่าผมใส่หมวกก็ไม่รู้นะ มันก็เลยร้อน ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเพราะว่า
ทำไง รวมเพื่อนโอ้
อยู่ใกล้ลำโพงด้วย
ยลูกนี้ เข้ายัง
ตังเลย
อยู่ไหนครับ
โอเค
วิ่งหน่อยลูกวิ่งหน่อย
อันนี้ครึ่งแรกครึ่งหลัง
ของรวมเพื่อน เอาครับ
อืม
เอาครับประตูส่งมาเล่นง่ายๆให้เพื่อน
เจ๊เพื่อน
เพื่อนทางใน ตักมาเอาไม่ผ่านไม่ผ่าน
เอา เหี้ยร่วง มา
79 79ตักไปเจ้าเบอร์10เจ้าเบอร์10ทำไมยังไม่ผ่านเจ้าเต้
และนี่ก็อยู่ซุ้ม
ประตูทำ
หนองกอง
เบอร์ 8
ซึ่งผมอยู่ปางขนุนแต่ผมมาอยู่หนองกองกับเพื่อน
ไม่ผ่าน
<laughs>
ดำที่สุด
เพื่อนขอบคุณ
เบอร์8เพื่อนเอาไปแล้วเบอร์7ดำที่สุดจะได้เตะลูกแรกขึ้นมา โยนขึ้นมายาวๆเป้าหมายคือตัวเจ็ดเจ้าออดโอ้ยลูกนี้ลั่น ระวังกันด้วยไปแล้
อันนี้ก็ทีมหนองกอง
วตะลวดสองตะลวดเป็นไงไม่ผ่านยังแน่นยังแน่น3-3ยังแน่น จ่ายให้เพื่อนเอายังติดดำเนินสดเบอร์11จ่ายให้เพื่อนจะมี17ไม่มาโอ้ มีให้ย้อย เพื่อนบ้าน79เท่ามีชิปไปให้เพื่อนทำไงโอ้ยลูกนี้โอ้ประตูใช่ไหม
เข้าแถวรวมปุ๊บถ่ายรูปปุ๊บเราสองคนเดินออกมาเลยเปลี่ยนชุดข้างหลัง
โอ้ ยฟา วกระแทกประตู
ถ่ายรูปปุ๊บเราสองคนแอบเดินออกมาข้างหลังเลย
ยังไม่ผ่านเพื่อนสามประตูไม่ได้
เอาลงมอไซค์กลับเลย
ใช่จังหวะแต่ว่าแบบเล่นง่ายๆที่เดียว ยิงที่เดียวที่เดียวต่อที่เดียวต่อเลย พยายามเล่นแล้วก็บ่ต้องห่วงบอลข้างในออกบอลง่ายๆเลย เอาง่ายๆเล่งหนาอย่างเดียวบ่ต้องออกห่างนะ
ดูชุดผมเนี่ย ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมนะ เขาเรียกว่าเป็น ตากล้อง รีวิวรองเท้าใหม่อะ นี่นะ
เหลือตัวจะได้เตะลูกจังหวะที่สอง
รองเท้าใหม่ใส่ไม่ได้ฮะ
ก็เดี๋ยวลื่น
ใหญ่ไป
ยังไม่ถนัดเดี๋ยวลื่น
ต้องจัดคู่นี้แล้วเนี่ย เห็นไหม
โอ้ยลูกนี้เปล่า
แล้วคุณแจกรถไหนนะ
ใบเหลือ
โอ้
ง
เก็บเลยว่า
ฮะ
เบอร์ 11ของดำเนื้อสด
เดี๋ยวเลย หน่วยเราฝากของครับผม นี่ละ ไม่ได้ลงกับเขาอะเป็น หน่วยช่วยเหลือ
อุตสาห์ส่งเลยครับบอลไกลบอลไกลส่งไปเลย
ต่อจากคู่นี้เหรอเพื่อน
แม่ง
ไม่ทราบว่าไปด้านนู้นกี่ลูกแล้วสองลูกแล้ว
เตะหนึ่งเท่าไหร่วะ 45 นาที
ฮะ
45วะ
แม่งครึ่งละ30มั้ง30 กว่า
จาก 30
ไม่แน่ใจอ่ะ แล้วแต่ กะลงแตนกูไป
จะได้ทุ่มมา
ลงอะไรเพื่อน
สองเรื่องเพื่อน
กูเนี่ยไอ้เหรอหน่วยช่วยเหลือปฐมพยาบาล
เหนือช่วยเหลือโรงพยาบาล ครับพี่
เด็กวิ่งกระติกไป
ถ้าเราอย่างเงี้ย
เอา
ที่พี่นอนกิ้งนะนอนนี่นอนกิ้งเลยนะอย่างเงี้ย
โอ้โหโคกิ
ล้มมวย
ทำอะไรลูกเลย
เนี่ยเดี๋ยวไปลากออกนอกสนามเลย
ทำดีๆทำดีๆ
ที่ไหนได้ไปไล่หวดขาเขา สูตรไหนวะพี่
สุดไหนวะเนี่ย
โนบิส จะได้เตะมุม
น้ำมันมวยอยู่ไหนอะพี่
เบอร์การเล่นเกมมาให้ครับ
สีแดงแรงฤทธิ์นะ
ไม่ผ่านนิดเดียว
ใส่แล้วมีพลังพี่
เอา ไปดูกันจะออดยังยืนนิ่งอยู่
แดงแจ๋เลยอะ
ออดบอกว่าไปนั่งคืนมั่งก็ได้เองน้องเอ้ยมึงอย่ามาหาแต่กูหลายกูไปหมดแทน
สูตรหลอกกรรมการ
รอตัดไปที่ตอนทีมเพื่อนแข่งเนี่ยแล้วกัน เอ้ยเมื่อก่อนไม่ใช่โตขนาดนี้นี่ ใช่ไหม
กินเยอะไปไหน
ดูส่วนสูงนี่โอ้โห
เอาละครับทำไงครับ
แล้วพี่ถ่ายผมทำไมเนี่ย
จะให้เต้จะเต้ทำไง
ดูเทียบส่วนสูงนะ
เดี๋ยวมาเอาไป
เมื่อก่อนนี้ไม่ใช่โตขนาดนี้นะ
เอาแล้วยังได้อยู่มาหาเรื่องไปจะอุ้มยังไงจะอุ้มเชี่ย
โอ้โห
ป่านน้อยไปแล้วไปหน่อย
โน่นพี่ถ่ายโน่นพี่
น่าส่งไปรบกับเขมร
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาที่สอง
พี่อะถนัดโยนเนี่ยถ้าเกิดจังหวะโยนได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ไม่เราไม่เคยตอบว่าเราโยนไปข้างหน้า
ถ้าเกิดว่าเห็นช่องปั่นโค้งง่ายได้หมุงในก็ได้ใช่ไหมเอาอย่างเงี้ยสไตล์เลยทีเนี้ย ตั้งเลย ทางนี้เนาะ กงจังเลย เฮ้ย
เราก็อย่าง
วอร์ม
ไป
ไปเพื่อนไป เต็มที่เต็มที่ เฮ้ยกูจะนั่งดูตรงนี้ละ
โอเค
โอเคป่ะ
โอเคป่ะ
เฮ้ยกูนั่งดูตรงนี้ละ
แต่อยู่อย่าชูนิ้วกลางก่อนเลย
ฮะน้ำไหววะ
อย่าชูนิ้วกลางก่อนเลย ฮะ
ฮะ
อย่าชูนิ้วกลางก่อนนะ
เออ
สุดกว่าอยู่ ขออนุญาต ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับโทรศัพท์ใครหายนะครับมารับได้ที่กองอำนวยการนะครับผมสามารถเปิดได้แค่เพียงหน้าเฟซนะครับ เพียงหน้าจอ นะครับหน้าจอบอกว่าอีอ้วนชั่วนะครับ ปาล์มยูอุดอุด โทรศัพท์ใครหล่นใครหายนะครับมารับได้ที่กองอำนวยการนะครับ ผมเปิดหน้าจอแล้วมีรูปผู้หญิงมั่งรูปผู้ชายมั่งกระเทยแล้วก็ทอมด้วยนะครับ ขึ้นหน้าจอมา หน้าจอขึ้นว่าอีอ้วน นะครับ ผมไม่รู้เลยครับ ขึ้นหน้าจอว่าอีอ้วนเชื่อนะ ปรามอุดอุดพูดนะนักจ้าง ถ้าได้ทำโทรศัพท์หายนะครับมารับได้กองบริการนะครับยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะครับว่ารับโทรศัพท์เครื่องนี้ไปแล้วถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับเราไม่มีสงคราม IO ในทั้งสิ้นครับ เอาละครับสำหรับคู่ต่อไป ใครกับใครครับ เจ้าหน้าที่ครับคู่ต่อไปนี่ใครกับใครเอ่ย อ๋อ เจอละโอ้โหตาลายเลย เขามีแต่ส้มน้ำเงินอันนี้มาเหลืองน้ำเงิน สุดยอดเลยครับเพชรดอนทองถูกต้องไหมครับ บ้านเวียงเฮ้ยนาบอกคำมีบ้านเวียงไหมเนี่ย
พอไหมเพื่อน
บ้านเวียงครับบ้านเวียงอยู่ไหนเอ่ย เวียงแปลว่าเมืองนะครับ หรืออาจจะแปลเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ แปลเป็นเจ้าหน้าที่สมัยก่อนๆก็ได้ว่าหาก
เพื่อนพอไหม เรียบร้อยเมื่อกี้ผมก็ไป ร่วมเฟรมกับเพื่อนด้วย <laughs> เดี๋ยวก็ไม่ใช้กล้องนี้ถ่ายแล้วเพราะว่ากล้องนี้ มันซูมไกลไม่ค่อยได้ก็เลยจะใช้โทรศัพท์ถ่ายให้ ช่วงที่มันเตะนะ ก็จะพักกล้องนี้ไว้ก่อน แล้วก็จะใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ
คำศัพท์ District Administrative Organization Football Commission มาแบบไม่มีฝนขนาดนี้นะครับผมว่าให้ฝนตกดีกว่านะครับอบอ้าวจริงๆนะครับ ไปคุณฝนคุณแดดเลยเนาะ แดดลักษณะนี้เป็นแดดที่ทำให้ตัวเราดำมากครับแต่กรรมการผมทำไมไม่ดำนะฮะ กรรมการผมยังขาว ทุกคนเลย ขอบคุณครับสำหรับน้องเมยมิวสิกครับขอบคุณสำหรับร้าน อุดมซาวแอนด์ไลท์ครับที่ได้สนับสนุนเครื่องเสียงราคาถูก
เป็นไงเพื่อนเหนื่อยไหม
ลงได้แป๊บเดียว
เจ้าหน้าที่ทุกสนามนะครับขอความร่วมมือเช็คลูกฟุตบอลด้วยนะครับว่าครบหรือไม่นะครับ เช็คด้วยนะครับ
เห็นเบิร์ดตั้ง
เอาละครับขอบคุณครับถ้าหากฝนไม่ตกขออากาศอย่างนี้ดีๆขอบคุณฟ้าขอบคุณฝนครับ โอเคครับทดเวลาบาดเจ็บ
นะครับ
แดดเริ่มร้อนแล้วนะ
สำหรับ เพชรดอนทองกับ
เนี่ย ดูแดดดิ
เพชรดอนทอง
กูได้เปิดไมค์วะโอ้
พบกับบ้านเวียงนะครับ สกอร์1-0นะครับเพชรดอนทองนำนะครับ
คุยตั้งนานลืมเปิดไมค์
ขอให้ทีมลงสนามได้เลยนะครับ
พูดตั้งนานลืมเปิดไมค์
โอ้ตอนนี้สปอร์ตไลท์ก็ได้เปิดแล้วนะครับ
มีอยู่ก่อนเดียวนี้
นะครับสีส้มกับสีบานเย็นเนาะเลือกเป็นสีอะไรดี
หอมปากหอมคอครับขอเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมที่กองบริการนะครับเชิญนะครับ
อากาศดีนะครับอยากมองนานๆเมื่อกี้แดดนะครับ
เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีครับเพื่อให้หนูน้องๆได้รักและเคารพกัน นะครับ
กับข้าวนะ อันนี้นะข้าวเจ้า
จะกินข้าวเจ้ากันเหนียว
ข้าวเหนียวนะก็ ทีมแม่ครัวเซอร์วิส บริการให้กับ นักฟุตบอลนะ นักฟุตบอลแล้วก็คนที่มางาน ซุ้มหนองกอง
สวัสดิ์นะครับก็อยู่ทางฝั่งนะครับตอนนี้ เอาอีกแล้วครับเบอร์10ลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้ว
ฮะ เราอะ
ครับ กองหลังต้องเข้ากันแบบประกบ2ประกบ3เลยนะครับ แม่เบอร์ 10นะครับ น่าจะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าของเขาแล้วครับ
ดีนะเสมอได้
เป็นเวลาที่หลังนะครับยิงเขาสองรอบแล้วนะครับ ไม่ได้เตะมุมนะครับ ประตูต่อศูนย์ สว่าง จากในวันได้นะครับ เอาไว้โยนเข้ามา เอาเรียบร้อย เพียง2 นาทีนะครับเลข
มั่วบ้านงานก็
ของเทพบิดาหมายเล
กินข้าวบ้านเขานะ
ข
ไม่ได้ลงแข่งอะไรครับ
66 นะครับโอ้
คือแบบมากินฟรีไง
โยนเข้ามาแล้วก็
มัวปัญญาแล้ว
จบขึ้นมา
<laughs>
ยกเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ
ณขณะนี้ประตูเขา
ผมคนลงกองแล้ว
นะ
นิ่งแล้วนะครับ
เขาว่าแอบหลอยแอบหลอย
เอาใหม่นะครับก็จะมา
มองไม่เห็นแล้ว
ต้นใหม่นะครับ
ว่าจะมาที่สนามฟุตบอลของ
2 นาทีนะครับ โดนนำไปแล้ว 1-0 นะครับ
อบต.หรือเปล่า
ลงนะครับ
เนี่ย เมื่อกี้แดดอย่างร้อนเลย
ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะ
เป็นเรื่องปกติของฝนตกนะครับมันแห้งเลยจะทำให้เราเปียกนะครับ
ลงเม็ดแล้วลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว
ตกหนักเลยนะ
บอลยังโย
ตกแรงด้วยนะ
ไม่ยาก
มาเลยท้ายทุกแล้วเบอร์ 10ไปแล้ว
แข่งบอลกลางในฝนนี่อันตรายเลย
ไปขวา
ไอ้ทะลุมาย้อน
มันลื่นเหรอ
มันลื่น
ไป
ข้อเท้าพลิกเลยนะ
พุ่งมาพร้อมเลย
ไม่ได้ถูกกองหลังของหอตก
ตัดเข้าเลย โอ้โห
สกัดลูกออกข้างเป็นลูกทุ่ม ไม่ยาก
เอาเบอร์ 10 ยิงโอ
เอฟซี
้ย ได้กองหลังเข้ามาก๊อก เป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ
ไม้ช็อตแล้ว
ฮะ
ไม้ช็อต
นั่น
ส่งมา
เฮ้ยเสียงกรี๊ดที่แม่งไม้วะ
ส่งได้ไหม
<laughs>
เออ
เป็นลูกทุ่มของ
น้ำจะบ่ไหลมาเฮาว่ะ
หอตก
ฮะ
บอก
บีบมา
ว่าไหลมาแน่
ว่ายังไง เอาบอลลงได้ไหมว่าไงส่งเลยที่โกลูกนี้ไม่
ดีอะมีหญ้าอยู่ไง
เออ
ตรงผู้รักษาประตู
ถ้าเป็นเนินบ่มีหญ้านี่
เรียบร้อย
เป็นลูกตั้งแต่จากข้างในประตูขึ้นมาของไทยบ้านเอฟซี อยู่ในครึ่งเวลาหลัง
ไม่ต้องตกใจนะฝนตก
ของการแข่งขัน ในคู่ที่
โอ้
5ในรายการสนาม 2
เรื่อง ก็ได้ก็ได้ทยอยออกไปแล้วนะครับ
ประเภทชายอายุ 30 ปีขึ้นไป
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ไม่โดน
ฝนตกอ่ะ
เอาละครับ
ผู้รักษาประตูเก็บบอลได้ปล่อยโด่งยาวมา
เอามีโอกาสนะครับโยนเอา
ตอนนี้ก็พามาดูตลาดนัดย่อมๆนะ
นักกีฬาทีมเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็
ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายเพราะว่า ความจำกล้องผมเต็มแล้ว
หนุ่มน้อยน้อย พร้อมแล้วยังไง สวยงามครับ
อุ้ย
สกอร์
นะครับ6-0 ตัดฉีดนะครับสำหรับเข้าสวัสดิ์
เดี๋ยวจะดูเริ่มเกม บอล พอบอลอยู่ให้เบอร์2สกัดมาโดย เบอร์9
กินน้ำปั่นไหมเพื่อน
ให้ทาง 13
กินน้ำปั่นไหม
ครับ
กินน้ำปั่นก่อน
เออ
น้องวาเลนไทน์เปิดบอลมาทางด้านขว
เบอร์6 สกัดออก
นี่ก็ไส้กรอกนะ
า ยิงบอลเล่นง่าย
ถึงลูกทุ่มของพ่อบ้านติดได้ล่า
ๆมาทางด้านขวาให้เบอร์10 โอ้ลูกมัน
ส่วนมากจะเป็นพวกลูกชิ้น ไส้กรอกอะไรพวกนี้น้ำปงน้ำปั่น
ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ทราบได้ว่ามันกระชอกเพราะอะไรมันเป็น
อาหารที่แบบกินง่ายๆอ่ะ เนี่ย
เอาเก้าอย่างปั่น
เหตุของพื้น
กองกลางเกียร์ดีออกมา
เอา
มาห้อยตุ้มง่ายๆครับ
อย่างดีวะ เดี๋ยวเลือกก่อน
แป๊บเลยพี่
นี่นะบรรยากาศยามเย็นนะ
นะครับ ไหลครึ่งเวลาหลังครับ
ร้านค้าร้านขายเต็มไปหมดเลยอันนี้ฝั่งโซนนึงมันมี2ล็อกนะนี่ล็อกนึง
เวลายังมีแล้วสู้กันต่อไปได้ครับ แค่7ลูกครับ
แล้วก็ฝั่งนู้นนะล็อกนึง
ถึง9ซะที่ไหน
ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังสั่งน้ำปั่นอยู่ ร้านอะไรวะไม่มีชื่อ เอาเป็นว่าร้านนี้แล้วกัน
หันหลังกลับไปเจอแต่คนน่ารัก
นะ อันนู้นก็ชาไหมอันนู้นก็ชาเหมือนกันเนี่ย
เพราะหนุ่มเหลือน้อยไม่ออกครับ
นู้นก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
ทีมทั้งสองทีมนะครับถ้าหากพร้อมแล้วยังไงมารอเลยนะครับทีมหนุ่ม
ก็เย็นละ
วัยทองยูไนเต็ดแล้วก็หนุ่มเหลือน้อย
เอาละผมปิดคลิปเลยแล้วกัน
ยังไงก็ใครมีกำลังเสือผู้มากระทืบโลงสาวน้อยตกเตียงอะไรก็กินกันมาให้เรียบร้อยนะ
เพราะว่า กล้องก็แบตหมดละ ไหนๆก็ ใช้โทรศัพท์ถ่ายไม่รู้จะตัดได้กี่นาทีนะ เสียงไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย ว่าไม่ได้ใช้ไมค์ไง
น้องวาเลนไทน์ย้ายไป
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับบ๊ายบาย